แป๊บนึงแนะนำตัวพี่นะ
สวัสดีครับผมฟ้าวิเศษ รักชาติครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
FA Group ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้างครับที่นั่น
ปั้มกับพี่โยธินแล้วก็นักมวยในค่าย
ก็คือช่วยๆกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ 19ครับ
เราสูงเท่าไหร่
166ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
น้ำหนักปล่อยๆอ่ะ55 56ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเข่านะครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอมเหศวร
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ก็ศึกษามาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็มวยเข่ามวยครบเครื่อง
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เรื่อยๆครับดูบนเวที
ค่อยไปตามสไตล์เนาะไฟต์ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
ที่ตะวันนาครับ
ตะวันนาวันนั้นเจอใครไว้
ไม้สักครับ
เป็นไง
ก็ชนะคะแนน
ชนะมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
114 ครับ
แล้ววันนี้
วันนี้ก็114
เรื่องน้ำหนักมีปัญหาไหม
ไม่มีอะไรครับ
แล้วเมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงบ้างได้สอบยัง
สอบมาพอดีพิกัดเลยครับ
ออกมาพอดีเลยไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
3 โลครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณ60ไฟครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
มุกดาหารครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็ฝาก FC ชาวมุกดาหารและ FC ทั่วประเทศครับช่วยติดตามครับวันนี้
เต็มที่แน่นอนครับผมขอบคุณน้องชายเดี๋ยวรอเขาแป๊บนึงนะ
นักชกจากมุกดาหารนะครับ น้ำหนักก็มาพอดีนะครับถามแล้วบอกว่ามาพอดี